รู้ไหม พิชิต ศิษย์บางพระจันทร์แชมป์โลกคนที่ 16 เป็นพี่ชายแท้ๆของพิชิตชอสิริวัฒน์และถือเป็นแชมป์โลกคู่พี่น้องที่ไม่ใช่ฝาแฝดคู่หนึ่งของประเทศไทย พิชิตเริ่มชกมวยตั้งแต่อายุ 13 ปี ขึ้นชกครั้งแรกใช้ชื่อว่าวิชิตชัยสิงห์หนองกระเทือง ต่อมาจึงย้ายมาอยู่ค่ายศิษย์บางพระจันทร์ของเซียนโง่ศิษย์บางพระจันทร์และเปลี่ยนชื่อเป็นพิชิตศิษย์บางพระจันทร์ ด้วยเหตุที่พิชิตเป็นมวยหมัดหนัก จนได้รับฉายาว่าไอหมัดผีสิง ทรงชัยรัตนสุบรรณเห็นว่าน่าจะเอาดีในทางมวยสากลได้ จึงนำมาสร้างสรรค์ในแบบมวยสากล มีสุดใจสัพพเลขเป็นเทรนเนอร์ ชกชนะรวด 12 ครั้ง มีชื่อติดอันดับสหพันธ์มวยนานาชาติ ในฐานะรองแชมป์โลก IBF อันดับ 4 ในรุ่นฟลายเวท ทรงชัยจึงจัดให้พิชิตขึ้นชิงแชมป์โลกสหพันธ์มวยนานาชาติ รุ่นฟลายเวทที่ห้างสรรพสินค้าอิมพีเรียลสำโรง ซึ่งในครั้งนั้นเป็นยุคที่เมืองไทยปลอดแชมป์โลก หลังจากที่ฟ้าลั่นหลิวมิ่งขวัญเสียแชมป์โลกไปแล้วราว 2 เดือนก่อนหน้านี้ ผลการชกปรากฏว่าพิชิตชนะน็อกยก 3 ทำให้ประเทศไทยกลับมามีแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่ง พิชิตจึงกลายเป็นแชมป์โลกที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งในเวลานั้น